กับ 4QUEEN
ครับ ครับ
คอนเสิร์ตพี่ก้าวก็ไปเชียร์มาเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ดูมาครับใช่ครับ สนุกมากเลยครับ
เออ
เออมีซีนประทับใจไหมคะจากแฟนของเรา
โอ้ยเยอะแยะเลย
เออ
โหใครไม่ได้ไปดูนี่เสียดายแทน
พลาดนะ
เออ
เสียดายแทนใช่
ช็อตที่เขานั่งบนแก้วแชมเปญแล้วขึ้นมานี่เป็นไง
โอ้โหตอนนั้นนะ
เออ
ผมไปเข้าห้องน้ำพอดี
เอา
ล้อเล่นล้อเล่น
อยู่ดิ
อยู่ผมต้องดูอยู่แล้วโชว์เป็นโชว์เดี่ยวของเขา
อยู่ เออ นี่
เออ
ใช่สนุกมากครับ
เออ
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวว้าวเลยแบบโห Summer Girl
นี
เออสม
เนี่ยโอ้ดีดีแบบ
่
เออ
เท่มากครับ
ชุดเออ ชุดล่ะเห็นแล้วหึงไหมฮะ
ไม่
ไม่ห่วงเลยเหรอ
ทำไมอ่ะมัน
ชุดเขาเซ็กซี่นะ
อ๋อเซ็กซี่เหรอโอ้ปกติอยู่บ้านก็แต่งอย่างนี้
เออ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
glitter แบบนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเดินมาเดินห้องเดินห้างก็แต่งเหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
วิบวับวิบวับ
ใช่เป็นเรื่องปกติใช่ครับ
เออ
เออ
ใช่ครับ
เออ
น่าจะไม่ปกติอะตอนนี้
ครับฮะแต่สวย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 ทุกคนเลยใช่แต่ว่ามันก็
เออ
ใช่
เออ เดี๋ยวนะ
ก็ต้อง คงต้องอย่างนั้นใช่
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกมันแม่งสวยสำหรับเราแล้วเนาะ
สวยสวยทุกคนแหละทุก
เออ
อืม
คนก็มีความสวยที่แตกต่างกันไป
เออแต่สวยสุดคือใคร
อืม
แต่เราก็ชอบของเราอย่างนี้ไงใช่ไหม
อ่า
เออ
แต่บนเวทีนี่คือต้องให้ใครที่หนึ่งฮะ
อ่าใช่ อะไรนะฮะ
บนเวทีต้องให้ใครที่หนึ่ง
โอ้โหแน่นอน พี่โอ๊ตปราโมทย์วันนั้นเพราะว่าไม่เพราะว่าเข
เอ้ย
เออ
า
มาแทน
มาเขาเรียกว่าอะไรมากอบกู้
มาช่วย เออ
สถานการณ์ไว้ได้ก็คือแบบว่าแต่ชื่นชมมากเพราะว่าพี่โอ๊ตโหซ้อมแค่วันนั้นเลยมั้งแล้ว
อ่า
เออ
ก็เล่นเลยแล้วโหเขาตลกมากฮามาก
เออแต่ถ้าเป็นเก้า
อืม
ยอด
Retrospect อ่ะ
ถ้าเป็นผมเหรอครับ
เออ
ก็ไม่น่าเป็นผมอยู่แล้วเพราะว่าไม่น่าเหมาะกับคอนเสิร์ตเขาใช่ครับ
เอาหลายคนได้ทุนนะว่าเออเก้าจะมาเป็น guest ให้วีหรือเปล่า
ไม่ได้สิมันก็ไม่งั้นมันก็จะแบบโอ้ย ไม่ได้หรอกใช่ เพราะเขาไม่เลือกเรา
เละเหรอ
ผมก็ไม่ได้แบบแต่ผมว่าจริงๆอ่ะนั่งดูข้างล่างก็มีความสุขแล้วก็
อืม
เออ
ดีใจกับ ทั้งสี่คนด้วยนะครับทำไมเรามาสัมภาษณ์เรื่องโฟคุยเฉยเลย
หนังสัมไปแล้วหนังสัมภาษณ์ไปแล้ว
เออ
โอเคก็
เออ
ดีใจยินดีด้วยกับ ศิลปินหญิงทั้งสี่ท่านเลยเพราะว่าผมว่ามันหายากนะการที่แบบ generation เดียวกันแล้วแบบต่างคนก็ต่างมีผลงานของตัวเองเป็นเดี่ยวเงี้ยแล้วได้มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้มัน
อืม
แล้วใหญ่มากจริงๆ
เออ
อืม
ก็ผมก็ชื่นชมแล้วก็ อยากให้ทุกคนก็ติดตามพวกเขาต่อไป
อืมจริง
ใช่
แต่มีดราม่าเต็มทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
เหรอครับ
เออ
แบบบัตร เรื่องบัตรเหรอหรือว่า
เออเรื่องแบบว่าเข้างานช้างาน late อะไรเงี้ย
อ๋อ ผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ
เห็น เห็นมีคนถ่ายคลิปก้าวว่าก้าวเดินหาทางเข้าเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เออ
ตอนบอกว่าแต่ของ
คนเยอะคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามัน เหมือน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าก็ผมไม่ได้
เออ เออ
ทำงานอยู่ที่นั่นผมไม่เลย ไม่สามารถแจกแจงรายละเอียดได้ครับผม
ไม่รู้รายละเอียดเออ
ก็ไปถามคนจัดนะฮะ
อ่า
ได้ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ตอบไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่เกี่ยว
เออ
ครับ
<laughs> ออกตัวก่อนเลย
ผมไม่รู้เรื่องไง
เออ
เออเออ
ไม่รู้จะตอบยังไงใช่
อ่า
เออเออ
no comment ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตมันมีดราม่าของ พี่สาวอะไรเงี้ย
ครับ
วีเขาเครียดไหม
ก็เช่นกันฮะผมไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ ที่ที่ผมจะพูดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ครับ
อืม
เออ
เราได้เห็นไหมพอแบบในทวิตมันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีได้ผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นครับใช่ใช่เพราะว่าผมก็เล่นสวิตเก่งซะด้วย
อืม อ่ะ
ทีนี้ก็โอ้โหสไลด์กันไปมั่วก็ ทีนี้ก็
ว้าวุ่นเลย
วาวุ่น
อยู่ไปลบ account ตัวเองเฉยเลย
เอ
เอา
มันก็
า
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่
เอาไม่เกี่ยว
เอาหมด
จริงๆผมว่ามัน ก็คงเป็นเรื่องความเหมาะสมละมั้งนะ
เออ หรือเขาเข็ดจากคอนเสิร์ตก้อยนัตตี้ดรีมหรือเปล่า
เออ
อันนั้นมันไม่ได้เลือกไง
อันนั้นบังคับ
ใช่คือก้อยนัตตี้ดรีมเขาเลือกเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ต
เออ
อ๋อ
เขาไง
เออเออ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวเขาเปิดอัลบั้มเขาก็ไม่เลิกเราให้เรา
เอาวีไม่ได้เลือก
เก็บไว้สักแบบประมาณครบรอบ40
มานั่งข้างล่าง
ปีวิโอเลตวอเทียอาจจะได้ขึ้นใช่
อ่า
น้อยน้อย
ขึ้นไปทำอะไรอ่ะก้าว
เรารอถึงตอนนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไป ไถวีแชร์เล่นอะไรก็เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไร
มีคุยแบบน้อยใจไหม
ยังไงอะไรเนี่ย
เออมันน้อยใจมาก
ว่าเอ้ย เราก็เป็นนักร้องนะเว้ย
อ่า
ผมอยากวากให้คุณครับ
ไม่ ก็ จริงๆอ่ะคือเราเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราก็
อืม
มีความสุขเราก็นั่งดูข้างล่างเราก็ได้เห็นครบองค์ประกอบไง
อืมอืม อ่า
เวลาเราไปเป็น guest เนี่ยพี่รู้ใช่ไหมว่ามันแทบจะไม่ได้ออกมาดูหรอก
อ่าใช
มันก็จะได้
่
เขาเรียกว่าอะไรอยู่หลังเวที standby
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนั้น
อืม
ผมก็ได้นั่งดูมันก็ดีใช่
แค่ดูภาพรวมก็พอใจแล้วเออแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยครับ
เออ ตอนนี้ถ้าเลโทรมีคอนเสิร์ตจะเอาเขาไปเป็น guest ไหม
อืม
ก็ ไม่แน่เพราะว่าเป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องถามวงด้วยเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะไง
เออ อ่า เออ โยนให้คนอื่นไปก่อน
นี่เราก็เลือกได้
ไม่รู้อะ
เออ
เราก็ ไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้นใช่
เออ เออ
เออเออ
ใช่ใช่
เออ
ระวังคำพูดมากแล้วกลัวมีปัญหาตอนกลับบ้านหรือยังไง
ไม่มีก็คือ โอ้ก็ถ้าสมมติเรโทรมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
เออ อ่า
ก็ ก่อนอื่นเลยให้มันมีก่อน ถึงว่าถ้ามีปุ๊บโอ้โหจะดีใจมากเพราะฉะนั้น
เออ
เออ
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือไปฟังเพลงของ Retrospect ก่อน
เอ
นี่
เยอะ
อ
เออ
ๆออกเพลงใหม่มา วนดูไปอย่างนั้นอ่ะ
เออวนๆไป
ให้ยอดวิวมันทะลักเลย
เออ
เออ
แล้วก็คุณก็ นั่นแหละ
อ่า
ถึงเวลามันก็จะได้มี
มีคอนเสิร์ต
อะไรที่คุณ อาจจะสนุกได้มากกว่าเดิม
อืม
รอนะครับ
อืม
ครับผม
ดีใจไหมฮะคนรักแฟนเราเยอะขนาดนั้น15,000
ครับ
คนเต็มไปหมด
ดีใจดีใจดีใจด้วยใช่ก็โหเรา
อืม อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมุดหมาย สำคัญเลยนะของวงการเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ที่ศิลปินหญิงเดี่ยวแต่ละคนแบบคือ มีหลายสไตล์ด้วยแล้วก็เขาก็มาทำคอนเสิร์ตร่วมกันมันได้เห็นว่าแบบเนี่ยตอนนี้วงการเราแบบโอ้โห คือมันแข็งแรงมาก
อืม
มีแฟนเพลงที่หลากหลายแล้วก็
อืม
เขาก็มีทางไปของเขาที่แบบ สวยงามอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นผลกำไรของคนฟังอย่างเราใช่ครับ
มันมีแบ่งค่ายด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
เก้ากล้องนี้นะเก้าหนึ่งสองสามหล่อมาก
อ่ะตอนนี้นะพี่ก้าอ่ะฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
คุณกล้องนี้นะ
เก้าเก้าเสร็จแล้วขอบอกปรับสั้นๆได้ปะ
ได้ครับ
ตรงนี้นะ
อันหนึ่งสองก็นี้จ้าพ่อคนหล่อหนึ่งสองโอเค
จับตาเอาใหม่ครับที่นี่จ้าครับผม1 2 3ครับ